การเห็นอาทินวะการเห็นแต่คุณประโยชน์เรียกว่าเห็นแต่อัฏฐา,าลดอร่อยพระองค์บอกว่าขันธ์ทั้งห้ามีทั้งอัฏฐา,าและอาทินวะสัตว์ทั้งหลายติดล้องอยู่ในขันธ์ห้าเพราะเห็นเห็น <c oughs> อัฏฐา,าสัตว์ทั้งหลายจึงยังติดข้องอยู่ในโลกและสัตว์ทั้งหลายที่หลุด ออกจากโลกไปได้นั้นก็เพราะเข้าเห็นอาทินวะอาทินวะของรูปคืออะไรพระองค์ก็บรรยายในพระสูตรเรื่องอสาวน้อยแห่งขาบาดีพระมหาสารกษัตริย์มหาศรราศร,ร,าศรอายุ15บ้าง16บ้างนะก็มีรูปพันธ์สันฐานนะที่สวยสดงดงามแต่หลังจากนั้นก็จะ,ะเมื่อการ รุ่งเลยผ่านไปนะนะก็เดินตัวสั่นเทิมนะนะมีหลังงอดุดโคปันสินะมีผมตัดสั้นอย่างลรกลวกนะมีหนังเหี่ยวยน่นนะก็บรรยายโทษของน้องหญิงนะนะนะก็จนกระทั่งตายเปื่ยเน่ากุพอง นะกระดูกกระจายไปคนละทางสองทางนะจะต้งเปื่อยเป็นปุ๋ยปงไป <c oughs> ความไม่ยึดติดนะอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะทำได้คือการที่เราพยายามที่จะไม่ให้ใจของเราผูกติดกับอารมณ์ไป อำนาจความเพลินเนี่ยทรมราคะร,รมนันทินันทิแปลว่าความเพลินราคะคือความพอใจเนี่ยมันทําให้จิตเราผูกติดกับอารมณ์ไปดังนั้นถ้าเราพยายามฝึกเอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายเรื่อยๆจะทําให้อารมณ์นั้นดับไปเป็นเหตุให้เกิดการปล่อยวางเราฝึกอย่างนี้เรื่อยๆการปล่อยวางจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ดึงจิตกลับมาดึงจิตกลับมาดึงจิตกลับมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นสติด้วยนะเป็นสัมปชัญญะเป็นที่หลบภัยจากมารนนะคือความตายคืออกุศลนะมารคือเทวดามีมิจฉาทิฐิจะทำอันตรายเราไม่ได้ถ้าเราเอาจิตตั้งอยู่ที่กายนะถ้าจะหวังความศักดิ์สิทธิ์จากที่อื่นไม่สามารถพระเจ้าบอก จริงๆอยู่ที่จิตของเราเอามาตั้งอยู่ที่กายและกายที่ไม่มีจิตตั้งอาศัยเหมือนเรือนที่ไม่ได้รับการรักษาคุ้มครองโดยหลังคาเรือนจะผุพังได้ง่ายจิตที่ไม่มาตั้งอยู่ในกายกายจะชำรุดพังได้ง่ายนี่เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งถ้าอยากจะให้กายดีเอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆ เท่ากับว่ากายได้รับการคุ้มครองรักษาพราะองค์อุปมาขนาดนี้ว่าถ้าเธอปล่อยจิตออกจากกายปุ๊บเปรียบเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟ,ฟันคอเธอขาดแล้วตายแล้วนะและถ้าจิตไม่กลับมาตายจริงๆรินะเ,เพราะนามรูปต้องมีวิญญาณคลองถ้าไม่มีวิญญาณคลองนามรูปจะแตกสลายนะดังนั้นร่างกายที่เราดำรงอยู่ได้นี้เพราะ ยังมีจิตนั้นตั้งอาศัยอยู่นามรูปมีเพ่ะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีสีทธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือจิตหรือใจเป็นธาตุหนึ่งที่พระอ,องค์บอกเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุตั้งอาศัยในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างอย่างนี้ดังนั้นถ้า วิญญาณไม่มีนามรูปจะไม่มีถ้านามรูปไม่มีวิญญาณจะไม่มีต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนะถ้ารูปแตกสลายวิญญาณก็อยู่ไม่ได้ต้องแตกสลายเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าสัตว์นั้นเนี่ยจะยึดยังมีความยึดถือในวิญญาณดวงใหม่ต่อไปไหมถ้าไม่ยึดถือก็หลุดพ้นเป็นอารหาันถ้ายังยึดถืออยู่ก็จะยึดถือวิญญาณ นั้นดวงใหม่นั้นแล้ววิญญาณก็จะไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใหม่ยังอัตภาพสัตว์นั้นให้เกิดขึ้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีนั่นคือจิตรับรู้อารมณ์ใดสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นองจึงให้เราเนี่ยรักษาอารมณ์ให้ดีถ้าเราคิดในเรื่องที่ไม่ดีนะไม่ดีมีอะไร ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่างฆ่าสาัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการไม่สะอาดทางวาจามี4อย่างพูดโกหกคำหยาเพ้อเชอร์สอดเสียนไม่สะอาดทางใจมี3อย่างนะความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นความคิดพยาบาทความมีมิจฉาทิฐินำกว่ามนุษย์ ราศดามีจุตูปปาทยานยานในการจำแนกกรรมรู้ว่ากรรมประเภทนี้เป็นผืนนาเลวนี้เป็นผืนนาดีนะจิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วอัตภา,าพจะเกิดมาอันเป็นอัตภา,าพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีอย่างนี้พ <c oughs> ร,ระจาใยเนะดังนั้นรักษาอารมณ์เราไว้รักษาอารมณ์เราไว้ให้ดี เวลาคิดอกุศลปุ๊บเนี่ยผู้เจ้าให้ทิ้งให้เร็วที่สุดรีบทิ้งรีบละให้ไหวอย่าปล่อยให้ให้อารมณ์ที่ไม่ดีนั้นอยู่กับเรานานเช่นโกรธนานๆนพยาบาทนานนะนโกหกบ่อยๆนานๆพูดจาคําหยาบเพ้อเ,อ,อเจ้อสอดเสียดพวกนี้เป็นอกุศลทั้งสิน้น,นก็ลดได้จะดีที่สุด จนกระทั่งไม่เกิดเลยอกุศลไม่เกิดเลยเนี่ยกุศลก็ยังเกิดอยู่นะกุศลก็ยังเป็นภพนะเพราะจิตไปรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์นั้นก็คือภพนั่นเองนะเมื่อภพมีอยู่ชาติย่อมมีเมื่อชาติมีชรามรณะย่อมมีเราจะแก้ปัญหาความแก่และความตายไม่ได้ ดังนั้นเราแก้ปัญหาความแก่ความตายได้นั้นก็คือเรารู้ว่าแก่และตายมีมาเพราะเหตุอะไรโสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุชรามรณะเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี เกิดต้องมาก่อนแก่ตายจะตามมาต้นไม้มันตายได้เพราะต้นไม้มันเกิดงอกขึ้นมาแล้วถ้าต้นไม้ไม่มีการงอกต้นไม้ตายจะไม่มีอันดับทุกอย่างเลยทั่วโลกอาณาจมีภูเขาภูเขาก็พังมีแม่น้ำแม่น้ำก็เหือดแห้งยมบอกมีมหาสมุทรมหาสมุทรแห้งไหมครับ มีเมื่อดวงอาทิตย์เกิดขึ้นมาถึง7ดวงมหาสมุทรจะเหือดแห้งไปหมดนะลงมียามอย่างรู้ไปข้างหน้านะมหาสมุทรจะค่อยๆง,ง,งวดลงงวดลงงวดลงจนกระทั่งเหลือเท่ากับน้ำในรอยตีนโคอนะนะงค์พยากรณ์ล่วงหน้าว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะอีกหลายแสนปีจะเกิดฝนแรง จากนั้นอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สองจะปรากฏห้วนะยหนองของบึงจะเริ่มเหือดแห้งอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สามจะปรากฏแม่น้ําน้อยใหญ่จะเหือดแห้งอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สี่จะปรากฏมหาสะต้นน้ําของแม่น้ําทั้งหลายจะเหือดแห้งอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าจะปรากฏทะเลจะเริ่มเหือดแห้ง ค่อยๆแห้งไปแห้งไปนะพอดวงอาทิตย์ดวงที่6ปรากฏแผ่นดินเริ่มละอุดวงอาทิตย์ดวงที่7ปรากฏมหาปตาภีละลายพยากรณ์ไว้เจ็ดดวงโลกทั้งโลกลุกเป็นไฟหมดรนะ้อนขนาดไม่มีควันเป็นเปลวไฟลุก ดังนั้นไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงพรนะองค์บอกว่าใครเล่าจะรู้ว่ามหาปัตภีอันยิ่งใหญ่นี้จะหลอมละลายลุกเป็นไฟได้นอกจากผู้มีบทอันเห็นแล้วนะก็เลยพระองค์ก็ขโมวดว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเบื่อนหน่ายไร้กำหนัด เพียงพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางเพียงพอแล้วเพื่อจะหลุดลพ้นก็ไม่มีอะไรในโลกนี้เที่ยงแท้เลยนะสิ่งที่เราได้มาทุกอย่างก็เป็นของชั่วคราวนะของชั่วคราวเราจะทำยังไงให้ใช้ของชั่วคราวที่เราได้มานี้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดก่อนที่ร่างกายเราจะแตกทำลายหรือตายไปใช่ไหมอ่นะเราจะทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกนี้ ิ้งอะไรไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังอะไรคือประโยชน์สูงสุดการที่เราจะอนุเคราะห์คนเราอนุเคราะห์อะไรหรืออย่างเช่นมารดาบิดาพระอ,องค์บอกแม้เราจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้างน,นวดฟันท่านอย่างดีท่านอุจจละปัสสวะลดเราตลอดทั้งร้อยปีพระองค์บอกว่าก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ แม้จะยกราชะสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตยังมารดาบิดาผู้ทุศิลให้มีศีลสัมปทาพยายามทําให้มารดาบิดาของเราที่ยังทุศิลอยู่เนี่ยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมา ให้เขามาเป็นผู้มีศินยังมารดาบิดาผู้มีความตรณีให้มีจากค่าสัมปทาให้เขารู้จักบริจาคเสียสละแบ่งปันโดยตั้งจิตละความตรณีอันเป็นมนทินยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาคือให้ท่านเห็นการละนิวรห้า และอกุษลนทั้งหลายเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปนะการกระทำสี่อย่างนี้ต่อมารดาบิดานั้นชื่อว่าเป็นการนะตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดนะเห็นไหมว่าแตกต่างกับความคิดของปุถุชนปุถุชนก็พยายามให้วัตถุเข้าของต่างๆ ดูแลยามเจ็บไข้ให้ข้าวให้น้ําให้อะไรแต่ถามว่าพ่อแม่หลังจากตายแล้วพ้นนรกไหมไม่พ้นนะไม่พ้นเราไม่รู้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าตายเนี่ยมีแน่นอนเมื่อตายแล้วไปไหนตอบได้ไหมไม่รู้เหมือนกันแล้วจะถามใครถามตัวเองถามผู้รู้ถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแยกจากผู้รู้ทั้งหลายในโลกเพราะพระองค์บอกว่าท่านคือคนเดียวที่รู้ทั้งหมดคนอื่นไม่ใช่แม้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ทั้งหลายยังเป็นคนบอดไร้จักขู่ก็ไม่ทราบว่าผู้เจ้ายกตัวเองเกินไปหรือเปล่าโยามก็ต้องพิจารณาว่าโยมมีศรัทธาเต็มร้อยไหมว่าคนคนนี้ตัดสรู้จริงถ้าเขาตัดสรู้จริงเท่ากับว่า ความเห็นในโลกนี้ก็มี 1. พระพุทธเจ้าสองสมณพราหมณ์เหล่าอื่นสความเห็นฉันเองนะก็อยู่ที่ว่าตายแล้วไปไหนเนี่ยโยมจะฟังใครถ้าฟังพระุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะบอกว่ามนุษย์ทั้งหมดเนี่ยที่ตายแล้วจะเหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกนั้นเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพีดินทั้งโลกเนี่ยโยม กับดินที่เอาเล็บเขียมาแล้วติดเศษปลายเล็บมาหน่อยโอ้ oh, oh, มันเทียบกันไม่ได้นะอ่าปู่เจ้าบอกว่า mm hmm. มนุษย์ที่ตายแล้วเหลือมาเป็นมนุษย์อีกเหลือแค่เนี่ยนี่คือความเห็นปูเจ้าคือยานอย่างรู้ของปูเจ้าส่วนที่เราได้ยินจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายมานั้นนั่นคือฟังมาหรือคิดเองว่าเอ้ยเราทําบุญพอแล้วล่ะคงได้มาเป็นมนุษย์อีกนะถ้าเกิด ถ้าไม่เกิดก็สูญไปก็จบกันไปนะแต่ถ้ายมว่าการเกิดมันศู์เนี่ยแล้วไอสัตว์ที่มันเกิดเกิดมามนุษย์มันเกิดเกิดมามันเอาจิตมาจากไหนจิตมันงอกมาจากไหนมันก็ต้องนั่งคิดนะถ้ายอมจะคิดเรื่องนี้คิดไม่ออกหรอกคิดไม่ตกนะพรูเจ้าหรอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะมนุษย์คิดไม่ออกอืม อนนี้ถ้ามาดูผู้เจ้าตรัสไว้เนี่ยมันก็จะมีเหตุปัจจัยที่จะทําให้เราเนี่ยรอดพ้นจากการไปสู่อาบายทุกติวินิบาตนรกได้โดยไม่ได้ยากนักพระองค์ตัดกับพระอนนท์เนี่ยแบ่งคนเป็นสิบจำพวกซึ่งจะมีห้ากลุ่มหกลุ่มเนี่ยจะมีพวกทุทศิลมีศิลลาค้ากล้ามักโกรธฟุง้งซ่านในห้ากลุ่มเนี้ย อย่างเช่นทุสินเนี่ยเอ๊ยยังทุศินอยู่เลยเนี่ยจะไปทางเจริญได้ยังไงไม่ไปทางเสื่อมได้ยังไงพระองค์บอกวิธีไว้ว่าให้กระทํากิจนึ่งด้วยการฟังกระทํากิจนึ่งด้วยความเป็นผู้หูสูรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิทําความเข้าใจและรู้ชัดปัญญาวิมุตเจโตวิมุตตอันเป็นที่ดับไม่ ดังนั้นถ้าใครกระทำสีอย่างนี้เอาง่ายๆเนี่ยิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตรคือฟังบ่อยๆฟังมากๆและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นอันเนี้รอดนะเห็นไหมนี่ยังไม่ได้เป็นโสดาบันเลยนะแต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อเป็นโสดาบันละสร้างเหตุปัจจัยละ มีอะไรอีกที่ยังต่ำกว่าโสดาบันและพระองค์ประกันว่าจะได้บรรลุธรรมเช่นฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองจนคล่องปากแล้วก็ขึ้นใจแล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนี่สี่เหตุปัจจัยนี้พระองค์ยืนยันว่าคนคนนั้นเนี่ยเมื่อตายไปแล้ว จะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรมบรรลุธรรมพูดกว้างกว้างนะคำว่าบรรลุธรรมเป็นคำที่กว้างใช้ได้ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอลรลัหันถ้าแย่ที่สุดคือยมได้เป็นโสดาบันก็ยังเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อปณิพาน,านมีการตัดสรูพร้อมในเบื้องหน้านะอย่างนี้ ดังนั้นแย่ที่สุดย่อมต้องได้โสดาบันลลนะโสดาบันที่แย่ที่สุดก็คือเกิดอีกเจ็ดคราวก็จะสำเร็จเป็นอรหันต์ย้อนกลับมาเกิดเจ็ดคราวเป็นอรหันต์เพราะเป็นโสดาบันที่บรรลุธรรมตอนเป็นเทวดาเพราะสร้างเหตุปัจจัยคือฟังคำตถาคตหนึ่งๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเห็นนะ นี่พยายามดึงพระสูตรที่ตัดไว้แบบง่ายๆที่เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติได้เพราะในวันวันหนึ่งเราก็มีการดูหนังฟังเพลงอยู่แล้วชั่วโมงหนึ่งบ้างสองชั่วโมงบ้างเราก็แบ่งมาฟังคำตถาคตสักครึ่งชั่วโมงสัก15นาทีตามเวลาที่มีอยู่ใครได้มากกว่านั้นก็ดีนะ มีอะไรอีกที่ได้อน,นิสงส์มากการเจริญอน,นิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดการดับนั่นเองการเจริญอน,นิจจสัญญาแม้ชั่วการลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้นะพระองค์บอกว่ามีอน,นิสงส์มากกว่าอะไรมากกว่าการเจริญเมตตามากกว่าการสมาทานศิกขาบท5ประการ นะมากกว่าการรักษาศิลมากกว่าการถึงพระพุธะทธธรรมพระสงค์เป็นสลนะมากกว่าการสร้างปฏิวิหารมากกว่าการถวายทานในพระพุทธเจ้านะมากกว่าการถวายทานในพระปัจเจกกว่าพระหลานร้อยลูกกว่าพระอนาคามิสกาธาคามิไล่ไปจนถึงให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นแค่จเจริญอนิสสัญญาชั่วกัรลัดนิ้วมือนะมีอะไรอีกเกี่ยวกับลัดนิ้วมือ รู้ลมหายใจถ้าพิกุจเจริญอาณาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบินตบาดของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอาณาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดอีอย่างน้อยขอเวลาลัดนิ้วมือ นิพยายามหาไปหามาก็าหาเจอพระสูตรที่แบบว่าขี้เกียจสุดๆแล้วอ่ะนะก็ยังทําได้แล้วก็ผู้เจ้ารับรองไว้ด้วยนะเพราะผู้เจ้าไม่มีการพูดเล่นมาอ่านแรกๆอู้ยทำลัดนิ้วมือมันจะได้อะไรแต่พอฟังเหตุฟังผลผู้เจ้าไปได้จริงๆนะซึ่งมันต้องเริ่มต้นจากรัดนิ้วมือก่อน และจากรัดนิ้วมือต่อหนึ่งวันผู้เจ้าให้ทำวันละกี่ครั้งสามเวลาเช้ากลางวันเย็นโดยอุปมาเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาดที่จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเชา้าเวลากลางวันและเวลาเย็นอย่างนี้แต่ยิ่งมากยิ่งดีถ้าเรามีเวลาก็ห้านาทีสิบนาทีสิบนาทีเราก็ทำเพิ่มไปน,นี่นี่คือเหตุปัจจัยที่ มีผลมากมีอนิสงส์มากและถ้าโยมมีความเชื่อมัน่นอย่างมั่นคงจิตน้อมไปในความไม่เที่ยงเนี่ยในตาหูจมูกลิ้นกายใจพระองค์ก็ให้เราพยากรณ์ได้เลยว่าเราเป็นศรัทธานุสารีผู้แล่นไปตามศรัทธาเรามีศรัทธาแล้วศรัทธาเราแล่นไปตามธรรม ธรรมะที่ออกจากปากของตถาคตว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงไม่จีรังเป็นของเปลี่ยนแปลงแน่นอนเชื่อมั่นจิตของคนที่เป็นอย่างนี้พระองค์ตรัสว่าจิตของเขาเข้าสู่สมัมมาตาิยามคือระบบแห่งความถูกต้องนะเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพะบรุษคือภูมิของคนดี ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมินี่ต้องดูตรงนี้ดีดีว่าจิตเรากําลังก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้วนะไม่อาจที่จะกระทํากรรมที่ทําแล้วเข้าถึงนรกกําเนิรติฌานหรือเปลวพิสัยและไม่ควรที่จะกระทํากาละก่อนแต่ที่จะทําให้แจ้งซึ่งโสตาปฏิพลกาละคือตายคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสตาปฏิพล โสดาบันได้ก่อนตายแน่นอนนี่พระเจ้าก็ประกันอย่างนี้ดังนั้นโยมต้องมีความเชื่อมีความมั่นคงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เที่ยงแค่โยมศรัทธาตรงเนี้ยเชื่อมั่นตรงเนี้ยอ,อย่างมั่นคงจิตเราเนี่ยน้อมเข้าสู่ระบบความถูกต้องละก้าวล่วงพ้นจากปุถุชนละเห็นไนี่พระเจ้าก็มีสเต็ปที่ตามตามตามลงมานะ เรายัางว่าโสดาบันยากต้อามกัน,นีน่มีอะไรไหมตามกันเองไห่มีอะไรไหมเนี่ยมีประมาณนี้นะ,ะทีนี้เราไม่อาจจะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกับในเดชานเปลวพิสัยเนี่ยพุทธเจ้าจะตัดไว้ในเรื่องของโสดาบันอีกอย่างหนึ่งโสดาบันเนี่ยจะมีอะไร อปายะขมะนิยะระคาคะอปายะขมะนิยะโทสะแล้วก็โมหะคือรคาคะโทสะโมหะที่จะเป็นไปเพื่ออบายนั้นไม่ใช่ฐานะโสดาบันดังนั้นโสดาบันเนี่ยยังมีราคะโทสะโมหะอยู่ยังมีความโลภโกรธหลงนะยังบริโภคกรรมคุณแต่การบริโภคกร,รมคุณ5รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสของโสดาบันนั้นไม่หนักพอที่จะพาโสดาบันไปสู่อาบายก็คือมีการบริโภคกรรมะคุณอย่างมีระเบียบมีระเบียบในการบริโภคกรรมคุณ<ม>เช่นว่าเวลากินก็กินแต่พอดีเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอไม่ใส่จนเต็ม นี่คือการกินที่ถูกต้องมีการบริโภครูปเสียงกลิ่นรสด,ด้วยปัญญาคือมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกแล้วบริโภคพวกทรัพย์เหล่านั้นเราจะมีรถมีบ้านมีวัตถุข้าวของต่างๆที่ดีงามได้คนที่มีการให้ทานมากจิตจะน้อมไปเพื่อการบริโภคกรรมคุณที่สูงยิ่งขึ้น เราใช้ของดีได้เราใช้ของที่ปราณีตได้แต่เราไม่หลงกับมันนะ,นะอย่างในคารวาชั้นเลิศข้อที่4ใช่ไหมคารวะชั้นเลิศเนี่ยหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดทําตนให้เป็นสุขอิ่ม้ํำแบ่งปันพกทรพย์บบาเพ็ญบุญแล้วก็ข้อที่4ที่สําคัญคือไม่กําหนัดไม่มัวเมามีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช่ไหมบริโภคโพ,พกสั์เหล่านั้นเราบริโภคโพกสัพ,พที่เรามีอยู่เป็นอยู่ได้แต่เราไม่กำหนัดเราไม่มัวเมาเรามีปกติเห็นโทษเรามีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโวกสั์เหล่านั้นผู้เจ้าบอกนี้เป็นกามาภูขีชั้นเลิศผู้บริโภคกามชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบรวรชั้นสูงสุดกว่ากามาภูขีทั้งหลายในโลกเห็นไหมผู้เจ้ามีเทคนิคเอาไว้ อันนี้เป็นประโยชน์ของการได้มาสดับในคำของตถาคตเราจะรู้เทคนิคเราจะรู้ขีดแบ่งเส้นแบ่งว่าแค่ไหนอย่างไรต่ำสุดแค่ไหนดีที่สุดเป็นยังไงกลางๆเป็นยังไงและเราก็เลือกได้ชีวิตเราเหตุปัจจัยเราเหมาะแค่นี้เราก็ทำประมาณนี้และเราก็ดูว่าเอ้ยอันนี้ประกันแน่นอนเลยนะหลังจากตายไม่ไปอบายอบายมีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้ามีชันรอด ถ้าไม่มีก็เธอกับฉันเจ้ากันนะแต่ถ้ามีฉันได้เปรียบเธอนะเพราะฉันได้สดับฉันมีอาวุธใช่ไหมเนี่ยเราก็ชิงความได้เปรียบก่อนนะใช่ไหมต้องถือแต้มเหนือกว่าไว้ก่อนเพราะว่าตายเนี่ยตายแน่แต่ตายแล้วไปไหนไม่รู้ใช่ไหมแต่นี้เมื่อเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราจะมีความมั่นใจว่าค <c oughs> ติที่เราของไปเนี่ยที่ไปของเราเนี่ยนะ ก็เราเริ่มประเมินได้แล้วดังนั้นคุณธรรมโสามาในอย่างค,คือเขาจะพอประเมินได้ว่าพบหน้าเขาเป็นอย่างไรนะพบหน้าเขาไม่ตกต่ำแน่นอนเพราะเขารู้เหตุปัจจัยแห่งความตกต่ำเหตุปัจจัยของความเจริญ